เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสง
เนี่ยคุณป้ามีปัญหาดวงตายังไงบ้างคะ
ป้ามีปัญหาดวงตาก็คือดวงตาผ้ามัว มองไม่ค่อยเห็น มองไม่ชัดเลย
ค่ะแล้ว
แล้วเห็นมองผ้ามัวไปหมดที่มองไม่เห็นเลย กลับมองเห็นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
ค่ะใช่ไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วอาการนะคะที่เคยเป็นอยู่ค่ะตอนนี้หายไปแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นจ้ะ
ดี
ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย
พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น ชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ตอนนั้นตาผ้ามัว มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะ ไปหาหมอไง หมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อ คุณต้องลอก ถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็น เพื่อนก็แนะนำไง บอกลองกินตัวนี้ดู ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทค กินแล้วมันก็ดีขึ้น ไปหาหมอ หมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตาคุณน่ะ รู้สึกว่าตาคุณจะดีแล้วนะ คราวนี้ฉันก็กินเรื่อยมา มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ตาก็มองเห็น
มีอาการเป็นต้อเนื้อค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่า ป้าก็เลยลองซื้อมาทานดู แล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมา สัก10 วันน่ะรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น ดีมากเลยค่ะ ดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะ มันก็ไม่แพง มันก็คุ้มราคา ลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็สายตาเราก็ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
ก็ผมเป็น เบาหวาน เสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตา แสบตาครับ แสบตาแล้วก็ตามันฝ้า มองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดีดีคอนแทคเขาดี ลองซื้อดีคอนแทคเขาไปรับประทาน แล้วก็คุณจะรู้สึกสบายใจแล้วก็ตาจะแจ่มใสดีขึ้นมากครับผม
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา